นักสำรวจค่ะ คุณไม่ลงไปข้างล่างเหรอคะ แม่คุณจะไปทำงานนะคะ คุณสำรวจอะไรคะ ฮะ ไปลงไปข้างล่างปะ ไปหายายปะ <laughs> คุณไม่สนใจเลยนะคะ คุณทำอะไรเนี่ย โอ้โห คุณอยากเล่นกล่องเสื้อผ้าคุณอย่างเดียวเลย คุณกำลังสำรวจใช่ไหมคะ ไม่ยอมลงไปเลย โอ้โห หนูสายตา สายตา มองนั่นมองนี่ เดี๋ยวนะ โชว์อีก โชว์มืออีกนะคะ คุณเนี่ย นักสำรวจค่ะ <laughs> แม่คุณจะไปทำงานนะคะ มันจะสายแล้วนะคะ คุณไม่สนใจแม่คุณเลยเหรอคะ น้องการลูก น้องการปะลงไปข้างล่างปะลูกปะ น้องการ น้องการ กัสจัง ไปลูกปะ ปะปะ ปะปะปะ ไปข้างล่างปะ ไม่ไปเหรอลูก ตื่นส่งแม่ทุกเช้าเลย morning นะคะทุกคน ตื่นมาก็เอามาเปลี่ยนเสื้อก่อน เพราะมันร้อนใช่ไหมลูก แล้วทีนี้หนูก็ ไม่ยอมลงไปเลยค่ะ แม่หนูก็ต้องสายเพราะหนูเลยนะ แม่ยังไม่กินข้าวเลยนะลูก แม่หิวแล้วนะเนี่ย น้องกัสจ๋า กัดเอ้ยกัดจัง เอาระวังนะ มันโดนหัวนะลูก ไม่สนใจเลยนะคะ กัสจัง กัสจังลูก กัสจัง กัสจัง แม่จะไว้ให้หนูดูตอนโตเนี่ย ว่าหนูเนี่ย แกล้งแม่สุดๆเลย โอ้โห โอ้โห ยกได้ ภูมิใจในตัวเอง ปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิ วางลงแล้วก็ปรบมือให้ตัวเองปิดสิลูก ปิด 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 เอ้า โดนเท้าเลย วางลงลูก วางลง อันนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นนักสำรวจนะคะ ถ้าเดินได้นี่ยิ่ง โอ้ย คุณ แม่ไม่อยากจะว่าเลยนะคะ มันโดนหัวนะลูก เล่นดีๆ ของเล่นมีไม่เล่นนะคะ นักสำรวจเนี่ย นักสำรวจชอบเล่นของใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวนักสำรวจก็จะหยิบผ้าออกจากตะกร้าแล้วก็โยนปึ้งปึ้งปึ้ง นะคนดูนะคะ นักสำรวจเขาเปิดได้แล้วนะคะ ตอนนี้คุณยายกำลังทำข้าวให้อยู่นะคะเดี๋ยวลงไปทานข้าว น้องการลูกปะ น้องการจ๋าแม่ไปแล้วนะ น้องการแม่จะไปทำงานแล้วลูกน้องการ กัจจัง กัจจัง หนูไม่สนใจแม่หนูเลย หนูเล่นอย่างสนุกสนานเลย นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ โอเคนะคะเดี๋ยวครูติ๋วไปทำงานก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ